เจ็ดแปดห้าเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดห้าเจ็ด นะคะ คุณนายหน้าจีบ เดี๋ยวน้องขออนุญาตวัดไซส์ให้ก่อนนะสำหรับไซส์ตัวนี้นะคะ เราจะวัดให้นะคะสำหรับลูกค้า อ่า ไซส์ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ สิบ นิ้วครึ่งเนาะ แล้วก็สูงประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ ความหนานะคะจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ อันนี้เป็นไซส์นะคะของตัวคุณนายหน้าจีบนะคะ เจ็ดแปดห้าเจ็ด ค่ะนะตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสองข้างเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นซิปด้านหลังมีทั้งหมด สี่ ซิปด้วยกันค่ะ ช่องซิปแรกนะคะ ซิปด้านหน้านะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะ ลูกค้าใส่โทรศัพท์มือถือได้ ความลึกน่าจะอยู่ประมาณนะคะ ตรงนี้น่าจะประมาณสักประมาณ สี่ นิ้วนะ สักประมาณ สี่ นิ้วนะ ใส่โทรศัพท์มือถือได้ ใส่คีย์การ์ดได้ ใส่กุญแจได้นะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ เปิดมาด้านในนะ ซิปแรกด้านแรกก่อนนะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องขออนุญาตนะ อ่ะ ตัวนี้ด้านในค่ะเก็บของได้เยอะมาก ไม่ว่าจะใส่ร่มพับก็ได้ขนาด แปด นิ้วก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งด้านนะคะ ก็จะสามารถใส่ของได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ขนาด เอ่อ เจ็ด นิ้วครึ่งนะ ลูกค้าก็ใส่ได้ นี่ใส่ไปยังเหลือเนื้อที่เลย เหลือๆเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้ยังมีซิปด้านหลังด้วยคุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถรูดได้ ใส่อะไรได้บ้าง ตัวนี้ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ไซส์สักประมาณเอ่อ หก นิ้วครึ่งก็ใส่ได้นะลูกค้า โทรศัพท์มือถือใส่ได้เลย iPhone นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับสายนะ สายตัวนี้จะเป็นสายคู่ตัวสายคู่นะไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ตัวสายเป็นสายปรับเลื่อนนะลูกค้า ทรงนี้ทรงสวยงานดีค่ะ ใครสนใจวันนี้ปกติราคานะคะ ราคากระเป๋าจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท วันนี้ไม่ขายค่ะลูกค้า วันนี้ขายเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท มีเหลืออย่างละหนึ่งใบเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้เหลือเหลืออย่างละหนึ่งใบคุณนายหน้าจีบทรงสวยแบบนี้เลย มีสีดำนะคะ แล้วก็มีสีตาลค่ะ แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ เหลืออย่างละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ